ท่านผู้ฟังเคยได้ยินไหมครับว่า หากได้ยินเสียงเรียกในยามค่ำคืน ห้ามขานรับเด็ดขาด เรื่องราวของหลวงพี่ท่านหนึ่งครับ ที่เคยมีอดีตอันผิดพลาด จนนำมาซึ่งการตัดสินใจบวชครับ เพื่อบำเพ็ญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร จากชีวิตวัยรุ่นที่เคยเกเร จนถูกคำสาปตามติดตัวในบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ครับ เสียงสยดสยองที่ดังก้องอยู่ในหู คอยเรียกชื่อของท่านตลอดเวลา ราวกับว่าจะชักชวนให้ท่านยอมรับในบาปที่เคยทำไว้บนโลกใบนี้ เราไปฟังเรื่องราวเรื่องนี้ครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า เอาไปผิดตัว ในสมัยก่อนนะครับ คนเฒ่าคนแก่นั้นก็มักจะเชื่อและสอนลูกหลานเสมอว่า ในเวลากลางคืนนั้น หากได้ยินเสียงแปลกๆหรือเสียงร้องเรียก ห้ามทัก ห้ามตอบเป็นอันขาด สำหรับมุมมองของคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีนะครับ ก็อาจจะมองว่ามันเป็นกุศโลบาย ไม่ให้เด็กๆเอะอะใช้เสียงในยามค่ำคืน มันหนวกหูชาวบ้าน หากแต่ในอีกมุมหนึ่งครับ ก็เชื่อว่ามันเป็นเสียงเรียกของวิญญาณ เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นในสมัยเมื่อ 8 ปีที่แล้วครับ หลวงพี่ท่านนี้ครับยังไม่ได้บวชเป็นพระนะครับ ก็เคยเป็นนักเรียนที่พาล มีนิสัยที่เรียกว่าแย่เลยคนหนึ่งครับ ชอบทำตัวเป็นหัวโจก รวมกลุ่มกันเป็นอันธพาล มีเรื่องและก็ไถตังกับคนอื่นเข้าไปทั่ว ในตอนนั้นหลวงพี่ถูกเรียกชื่อจากเพื่อนๆในกลุ่มว่า A ใหญ่ เนื่องจากมีเพื่อนที่ชื่อ A เหมือนกันครับ ดังนั้นจึงมีการเรียก A เล็ก A ใหญ่ โดยมีเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งชื่อตั้ม ในวันนั้นครับ ก็เป็นวันประกาศผลจบการศึกษานะครับ นักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยก็ไปชุมนุมกันเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นครับก็มีป๊อป นักเรียนร่วมห้องที่ A ใหญ่ และกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยมักจะขู่รีดไถตังอยู่เสมอ หากแต่คราวนี้ครับ มันเริ่มจากการที่แม่ของป๊อปครับ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยมาเป็นผู้ปกครอง และเธอก็แต่งตัวดูแปลกๆ คล้ายกับพวกไหว้เจ้าเข้าทรงครับ เขาเดินผ่านหน้าเอใหญ่ แม่ของป๊อปก็ชี้หน้าเอครับ แล้วก็พูดขึ้นว่า
มึงอะระวังตัวไว้เถอะ จะอยู่ได้อีกแค่ไม่กี่วัน <laughs> มีคนเขามารอมึงแล้ว
ป้าของเอใหญ่ครับ ที่ไปในฐานะผู้ปกครองในตอนนั้นก็ตกใจฮะ ในขณะที่เอนะครับฉุนเฉียว แล้วก็พูดออกมาว่า เฮ้อ ปัญญาอ่อนว่ะ แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ ที่จะโต้เถียงมากไปกว่านั้น หลังจากวันนั้นครับราวๆ2 อาทิตย์ ปิดเทอมใหญ่ประจำภาคเรียนก็มาถึงครับ ในขณะที่เอก็นอนเล่นอยู่บ้าน เพื่อนที่ชื่อตั้มและเอเล็กก็โทรมาชวนไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนร่วมห้องอีกราว10 กว่าคนครับ เอก็ตบปากรับคำจนกระทั่งมาถึงวันนั้นครับ พวกเขาก็เหมารถไปเที่ยวที่ระยองกัน โดยได้ที่พักเป็นบ้านบังกะโล2 ชั้น ซึ่งไม่ไกลจากชายหาดมากนัก หลังจากที่เล่นน้ำทะเลกันจนมืดครับ ทั้งหมดจึงชวนกันไปกินข้าวเย็น โดยจะกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่พักกันก่อน ตอนนั้นราวๆทุ่มกว่าๆครับ ขณะที่เอขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ข้างบนนั้น ก็ได้ยินเสียงเรียกแว่วมาครับ เอ เอ ตอนนั้นคุณเอก็คิดในใจครับ ไม่ได้ขานตอบนะฮะเพียงแต่ว่า เฮ้ย จะเรียกทำไมนักหนาวะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย โดยคิดไปว่าอาจจะเป็นเพื่อนคนหนึ่งครับมาเร่งให้รีบลงมานะครับแต่ที่แปลกก็คือพอลงมาครับกลับไม่เจอใครเลยเพื่อนๆก็ไปรออยู่ข้างนอกกันหมดแล้วในตอนนั้นในบ้านครับเหลือแต่แค่เอเพียงคนเดียวครับ หลังจากอยู่เที่ยวกันจนดึกดื่นผองเพื่อนก็กลับมานอนกันครับโดยที่เอนั้นก็นอนอยู่ที่ชั้นบนกับเพื่อนอีกหลายคน แต่ในคืนนั้นเองครับขณะที่ทุกคนกำลังหลับไปจู่ๆเอก็ยังได้ยินเสียงเรียกดังแว่วมาครับ เอ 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 มันเป็นเสียงเดิมกับที่ได้ยินเมื่อตอนหัวค่ำครับเป็นเสียงของผู้ชายที่ดูเหมือนจะมีเพียงเขาเท่านั้นที่ได้ยินครับ ถึงตอนนี้เอเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลแล้วครับ เอตัดสินใจนอนฟังต่อไปเงียบๆโดยไม่ขานรับหรือแสดงท่าทีจะค้นหาต้นตอของเสียงแต่เสียงนั้นก็ยังคงเรียกและยังดังมาเป็นระยะไม่ยอมหยุด จนเอต้องล้วงพระออกมาแล้วก็ท่องบทสวดครับจนกระทั่งสักพักเสียงนั้นก็หยุดหายไป เอจึงลุกขึ้นมามองหาต้นตอของเสียง ท่ามกลางแสงสลัวในความมืด เขาตามหามองไปรอบๆห้องครับในที่สุดก็ไปเจอสิ่งที่ทำให้แทบช็อกสุดขีดฮะ เมื่อมีคนร่างใหญ่โตในมือถือหอกแหลมสองคนครับกำลังยืนคุยกันอะไรบางอย่างที่มุมห้องเป็นภาษาที่ฟังไม่ออกครับ เอตกใจสุดขีดครับรีบมุดตัวเข้าผ้าห่มไปนอนแทรกกับเพื่อนๆคลุมโปงแกล้งหลับแบบไม่กระดุกกระดิกกลัวผีก็กลัวครับแต่ง่วงก็ง่วงจนกระทั่งเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าจุดพลิกผันของเรื่องนี้มันยังไม่ได้จบแค่นี้นะฮะ มันเริ่มขึ้นในเช้าวันต่อมาเมื่อเอครับยังคงได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเองเป็นระยะระยะมันทำให้เขากลัวครับแทบจะเป็นบ้าเลยทีเดียว ในวันนั้นเองครับเพื่อนๆก็อดแปลกใจกับท่าทีของเอใหญ่ที่ปกตินั้นมักจะโวกเวกโวยวายวันนี้กลับดูสงบเสงี่ยมอย่างเหลือเชื่อและยิ่งกว่านั้นครับเอเล็กก็ดูเสื่องซึมไม่แพ้กัน ในช่วงเย็นครับกลุ่มเพื่อนๆก็ยังไปเล่นน้ำกันที่ชายหาดเอเล็กก็ลงไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆด้วยนะฮะในขณะที่มีเพียงเอใหญ่ครับที่ยืนอยู่ที่ชายหาด เขานั้นยังคงต่อสู้กับเสียงเรียกที่ยังเรียกชื่อเขาอยู่ตลอดเวลา เอ เอ ซึ่งมันยังคงดังขึ้นเรื่อยๆครับจนในที่สุดแล้วเขาเริ่มขยับตัวเอใหญ่ครับวิ่งลงไปในน้ำฮะแล้วตะโกนเรียกเอเล็กครับเฮ้ยไอเอมีคนเรียกชื่อมึงอ่ะมีคนกำลังเรียกหามึงอยู่อ่ะ ใครวะ เอเล็กหันกลับมาขานรับครับแต่ทันทีที่สิ้นเสียงขานรับเสียงที่ดังขึ้นในหูของเอใหญ่ก็หยุดลงทันทีฮะขณะเดียวกันร่างของเอเล็กก็พลุบหายลงไปในน้ำคล้ายกับถูกดึงรั้งจากใต้น้ำไปและหายไปกับเกลียวคลื่นของลมทะเล เอใหญ่ครับเดินวนมองหาอยู่สักพักก็ไม่พบร่างของเอเล็กครับจึงตะโกนบอกเพื่อนๆคนอื่นให้ช่วยกันหาแต่ก็ไม่พบง่ายๆในขณะที่แถวๆนั้นครับก็ล้างผู้คนสุดท้ายเลยตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ครับทุกคนก็เลยมาช่วยกันงมหา2 ชั่วโมงกว่าๆครับสุดท้ายก็พบร่างของเอเล็กที่บัดนี้ตัวเย็นชืดไม่หายใจซะแล้ว บทสรุปเรื่องราวนะครับสุดท้ายเอใหญ่ครับก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครในหมู่เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นฟังเขาคิดเอาเองว่าบางทีสิ่งนั้นอาจต้องการตัวเขาแต่ว่าเข้าใจผิดครับเอาตัวคนที่ชื่อเอไปเหมือนกันแทน ยังไงก็ตามครับตั้งแต่วันที่มีงานฌาปนกิจของเอเล็กเอใหญ่ครับก็ได้บวชอุทิศส่วนกุศลครับสวดบุญแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรและยังคงบวชเรียนสร้างกุศลต่อเนื่องในผ้าเหลืองจบจนทุกวันนี้ และนี่ครับก็คือเรื่องราวของเอใหญ่กับเรื่องของการเรียกผิดตัว ก็จบกันไปนะครับกับเรื่องของการขานรับซึ่งเรื่องนี้ตัวผมเองก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะว่าอย่าไปขานรับนะถ้ามีเสียงกลางค่ำกลางคืนเรียกชื่อหรือห้ามทักกับเสียงที่มีอะไรแปลกผิดปกติครับเช่นเดินเดินอยู่เราได้ยินเสียงแก้ง ในความมืดเขาก็บอกว่าห้ามทักเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่มันก็เป็นเหมือนความเชื่อของคนสมัยโบราณ ในส่วนของตรงนี้นะครับหากใครนะครับที่มีเรื่องราวสยองขวัญอยากนำมาเล่าหรืออยากให้ผมเล่าแบบนี้ก็สามารถเขียนเรื่องราวของท่านนะครับ inbox เข้ามาในเพจถ้าเรื่องของราวของท่านน่ากลัวมีความหลอนนะครับผมจะนำมาเล่าหรือท่านอยากเล่าด้วยตัวเองก็ได้ครับติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ